ตามรายงานล่าสุดข้อเสนอหลักการอัปเกรดความปลอดภัยหลักจากทีมนักพัฒนา L1TF ซึ่งเป็นนักพัฒนาเครือข่าย Terra Luna Classic กำลังอยู่ระหว่างการโหวตให้กับชุมชน Terra Luna นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่จำเป็นมากโดยนักพัฒนาหลักท่ามกลางอุปสรรคหลายประการที่ขัดขวางการฟื้นฟูราคาของ LUNC และ USTC และแม้ว่าจะได้รับแรงผลักดันครั้งใหญ่จากการแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Binance เมื่อปีที่แล้วโดยข้อเสนอที่ 12008 แพ็กเกจความปลอดภัยหลัก L1TF Terra Classic ได้เปิดให้โหวตบน Station Wallet แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์ของข้อเสนอคือการอัปเกรดส่วนประกอบหลักเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยและเสถียรภาพของห่วงโซ่ นอกจากนี้ยังช่วยตอบสนองความต้องการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการรองรับ TFL โดยก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่าทีมงานต้องใช้เวลา 11 สัปดาห์ งบประมาณทั้งหมดอยู่ที่ 51,000 ดอลลาร์ ซึ่งจะอยู่ในบัญชี Multisig ที่สมาชิกของแพ็กเกจและคณะกรรมการกำกับดูแลนี้ถืออยู่ โดยส่วนประกอบ Terra Classic ประกอบด้วยโมดูล Virtual Machine Cosmos SDK Comet BFT IBC Go และ Mainnet โดยปัจจุบัน TFL ของกองทุนเริ่มแรกอยู่ที่ 25,500 ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมด จำนวนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเริ่มต้นของเราและทำงานที่เป็นค่าธรรมเนียมการเก็บรักษา ซึ่งจะช่วยให้ L1TF มีความมุ่งมั่นในระยะยาวต่อไปสำหรับความปลอดภัยโดยรวมและเสถียรภาพของห่วงโซ่ เอ็นกูเยตหัวหน้าทีมผู้พัฒนาได้กล่าวในระหว่างการลงคะแนนเสียงครั้งแรก โดยข้อเสนอนี้ได้รับคะแนนเสียงโหวตเห็นชอบอยู่ที่ 94% โดยมีคะแนนเสียงโหวตงดออกเสียงอยู่ทั้งหมด 5% จากสมาชิก Terra Luna Classic และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 951 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาบวกเพิ่มขึ้นมา 1.37% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญ อย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line โดย Histogram ตอนนี้ยังคงส่งสัญญาณเป็นสีแดงบ่งบอกว่าแรงขายนั้นยังคงมีมากกว่าวันก่อนหน้านี้ โดยเรายังคงมองว่าราคาของเหรียญนั้นต้องเผชิญกับแนวต้านที่สำคัญหากพุ่งขึ้นไปที่ระดับราคา 139 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมาต่อนั้นอยู่ที่ระดับราคาราวๆประมาณ 556 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ